นะคะ พี่เจเชิญค่ะซักผ้า
เรามาซักผ้ากันเรา
ตากตากตาก
มีสี่ขั้นตอน เรามาซักผ้ากันเรามาซักผ้ากันมีสี่ขั้นตอน
หนึ่ง
ขยี้ขยี้
ตากตาก
สามสบายสบาย สี่เราไปตากขยี้ขยี้ ปีปิดสบายสบายเราไปตากขยี้ขยี้ปีปิดสบายสบาย
ให้เอาเข้า5 คน เอาใครคะ ประธานใช่ไหมเชิญค่ะ1คนที่2ผู้หญิง2คนเชิญเชิญค่ะ บังเอิญว่าโควต้าหมดนะคะ เธอมา
รอดแล้วใช่พี่จ๋าเราเป็นอิสระแล้ว
แสดงว่าประธานก็เป็นผู้หญิงใช่ไหม หรือเปล่า นะ เราจะดูนะคะ เราไม่เอาว่าอีก3คนที่สุดยอดที่สุดนะคะ1 2 3 2 4 6 7ใครจะขายหน้าขายปืนพนาก็ตอนนี้เลยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วอยาก ลืมเลย เรามาซักผ้ากันเรามาซักผ้ากันมีสี่ขั้นตอน เรามาซักผ้ากันเรามาซักผ้ากันมีสี่ขั้นตอน หนึ่งขยี้ขยี้
มี
สองปีปิด
สะบัดสะบัด
สามสบาย
ไปตากไปตาก
สี่เราไปตากขยี้ขยี้ปีปิดสบายสะบัดก็เอาไปตากขยี้ขยี้ปีปิดสบาย
เก่งกันอยู่ที่ไหนปรบมือเพื่อนหน่อยค่ะเชิญค่ะ